เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม ทำงานเต็มใจตั้งใจ
ก็ธกสเองนะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะกรณี มีภัยพิบัติเกิดขึ้นนะคะอย่างวันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าประสบภัยน้ำท่วมนะคะในหลาย ๆ พื้นที่ในอำเภอละงูนะคะก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการไปช่วยเหลือเยียวยาในถุงยังชีพตรงนี้นะคะอยากให้ภัยพิบัติคราวนี้ คลี่คลายไปโดยเร็ว เป็นกำลังใจนะคะให้กับท่านนายกนะคะให้กับท่านผู้นำชุมชนนะคะที่ช่วยกันดูแลลงพื้นที่ให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ชนบทเข้ม
ครับในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลละงู และพี่น้องชาวตำบลละงูครับขอขอบคุณธกส.อำเภอละงูธกส.จังหวัดสตูล ที่ได้มาร่วมบรรเทาทุกข์ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้
พวกเราชาวธกส.ขอรับใช้เกษตรกรอย่างภูมิใจ มุ่งพัฒนาให้ก้าวไกลในภารกิจสินเชื่อหลากหลายด้วยปณิธานตั้งมาเพื่อช่วยเหลือไม่ได้ตั้งมาเพื่อหากำไร ให้สินเชื่อให้ความรู้คู่กันไปคือหน้าที่คือหัวใจคือนโยบายธกส.
ครับและหลายๆครั้งที่ผ่านมาธกส.ก็ไม่เคยทิ้งพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นห่วงเป็นใหญ่ นะครับก็ได้มอบถุงยังชีพ ให้กับผู้ประสบภัยในครั้งนี้ นะครับ ในภาวะน้ำท่วมในครั้งนี้ก็คาดว่าถ้าฝนไม่ตกเพิ่ม น้ำก็คงจะทรงๆและจะลดภายใน เย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับเหตุการณ์ก็คงเป็นปกติแต่ถ้าตกเพิ่มก็ยังบอกไม่ได้ นะครับก็ขอบคุณทางธกส.อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอรับใช้เกษตรกรอย่างภูมิใจ มุ่งพัฒนาให้ก้าวไกลในภารกิจสินเชื่อหลากหลายด้วยปณิธานตั้งมาเพื่อช่วยเหลือไม่ได้ตั้งมาเพื่อหากำไร ให้สินเชื่อให้ความรู้คู่กันไปคือหน้าที่คือหัวใจคือนโยบายธกส.